นกมาอีกแล้ว <laughs> นกกาบินออกจากรังแล้ว เมื่อเช้าค่ะ ไม่ได้ยินเสียงนกเลย ฝนหยุดแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส พริกส้มตำเนี่ยค่ะอุ้ยใบอ่อนๆสวย ใบชะพู ใบทานได้ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนธรรมชาติก็ยังสวย มีต้นไม้นะคะ มีธรรมชาติจะมาอีกนะคะทุกท่าน สวยจังเลย ท้องฟ้า ต้นไม้ หยดน้ำทานได้ อร่อยอร่อยเลยนะคะนี่ค่ะ ใบอ่อนๆนะคะ ทานได้เลยกับส้มตำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทานกับน้ำมันได้ อร่อยอร่อยเลยนะคะนี่ค่ะ ใบอ่อนๆนะคะ ทานได้เลยกับส้มตำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทานกับน้ำสวยงาม สวนน้อยๆกับธรรมชาติ อันนี้ก็ต้นใบชะพูค่ะ ใบทานสวยสดใส มีความสุขค่ะกับธรรมชาติ สวยจังเลยสวนไปด้วยกันพร้อมๆกันอู้ยหยดน้ำหยดน้ำใบไม้ สวยจังเลยค่ะหยดน้ำอู้ยหยดน้ำใบไม้สีเขียวสวยสวยมากเลย อากาศดีจังเลย นกมาอีกแล้ว <laughs> นกกาบินออกจากรังแล้ว เมื่อเช้าค่ะ ไม่ได้ยินเสียงนกเลย ฝนพริกส้มตำเนี่ยค่ะอุ้ยใบอ่อนๆสวย ใบชะพู ใบทานได้อุ้ยหยดน้ำหยดน้ำตรงใบไม้ค่ะ สวยจังเลย ได้ยินเสียงนก นกมาอีกแล้ว <laughs> นกกาบินออกจากรังแล้ว เมื่อเช้าค่ะ ไม่ได้ยินเสียงนกเลย ฝนดูดอกไม้ดอกเล็กๆ สวยจังเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูดอกไม้ดอกเล็กๆ สวยจังเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนธรรมชาติก็ยังสวย มีต้นไม้นะคะ มีธรรมชาตินะคะ ทุกท่าน เมื่อเช้าตกค่ะ ตกเยอะเลย อากาศก็แจ่มใสเลยนะคะ ทุกท่าน อุ้ย สวยงาม สวยสดใส มีความสุขค่ะกับธรรมชาติ สวยจังเลย ฝนหยุดแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส นี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ นี่ค่ะ หยดน้ำสวยมาก สวยจังเลย ดูดอกไม้ดอกเล็กๆสวยจังเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้ยด้านโน้นดูสิคะ แสงตะวัน สว่างแต่ด้านนี้มืดเลยค่ะ หน้าบังแต่ก็ยังดูครึ้มนะคะก้อนเมฆครึ้มเลย น้องฝนนะ ดูดอกไม้ดอกเล็กๆสวยจังเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเลย ธรรมชาติหลังฝนตกอีกแล้ว สวนน้อยๆสวยงามจังเลย พริกส้มตำเนี่ยค่ะอุ้ยใบอ่อนๆสวยใบชะพูใบทานได้ตกค่ะตอนนี้อากาศก็แจ่มใสเลย อากาศดีจังเลยดูนี่เห็นไหมคะ แสงตะวันค่ะแต่ด้านนี้เมฆก็ครึ้มเลยน่าจะมาอีกนะคะทุกท่าน สวยจังเลยท้องฟ้า ต้นไม้หยดน้ำ นี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ นกมาอีกแล้ว <laughs> นกกาบินออกจากรังแล้ว เมื่อเช้าค่ะไม่ได้ยินเสียงนกเลยฝน นี่ค่ะ หยดน้ำสวยมาก สวยจังเลย เห็นไหมคะ หยดน้ำสวยจังเลยนี่ค่ะใบไม้สีเขียวสวยสวยงามมากเลยนี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ สวนน้อยๆกับธรรมชาติอันนี้ก็ ต้นใบชะพูค่ะใบทาน สวยสดใส มีความสุขค่ะกับธรรมชาติ สวยจังเลยนี่แหละค่ะทุกท่าน หน้าบ้านที่เก่าเวลาเดิมแต่อากาศก็ดีนะคะแจ่มใสเลย อุ้ยด้านโน้นดูสิคะ แสงตะวัน สว่างแต่ด้านนี้มืดเลยค่ะ หน้าบ้านหยดน้ำหยดน้ำ ตรงใบไม้ค่ะสวยจังเลย ได้ยินเสียงนก หยดน้ำอู้หยดน้ำ ใบไม้สีเขียวสวยสวยมากเลย อากาศดีจังเลย แต่ก็ยังดูครึ้มนะคะก้อนเมฆครึ้มเลย น้องฝนนะ สวยงาม สวยงาม น่าจะมาอีกนะคะทุกท่าน สวยจังเลยท้องฟ้า ต้นไม้หยดน้ำ อากาศดีจังเลยดูนี่เห็นไหมคะ แสงตะวันค่ะแต่ด้านนี้เมฆก็ครึ้มเลยนะคะทุกท่าน เมื่อเช้าตกค่ะตกเยอะเลย อากาศก็แจ่มใสเลยนะคะทุกท่านอุ้ย ฝนหยุดแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส นะคะทุกท่าน เมื่อเช้าตกค่ะตกเยอะเลย อากาศก็แจ่มใสเลยนะคะทุกท่านอุ้ยหยดน้ำอุ้ยหยดน้ำ ใบไม้สีเขียวสวยสวยมากเลย อากาศดีจังเลย สวยงาม นี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ น่าจะมาอีกนะคะทุกท่าน สวยจังเลยท้องฟ้า ต้นไม้หยดน้ำตกค่ะตอนนี้อากาศก็แจ่มใสเลยนี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ นี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ นี่ค่ะ สวนหย่อมน้อยๆ ธรรมชาติสีเขียวสวยจังเลยค่ะ ทุกอย่างก็จะสวยงาม หลังฝนตกท้องฟ้าแจ่มใสเลย สว่างหยดน้ำอู้หยดน้ำ ใบไม้สีเขียวสวยสวยมากเลย อากาศดีจังเลย อากาศดีจังเลย ดูนี่ เห็นไหมคะ แสงตะวันค่ะ แต่ด้านนี้เมฆก็ครึ้มเลยหยดน้ำหยดน้ำ ตรงใบไม้ค่ะ สวยจังเลย ได้ยินเสียงนก สวนไปด้วยกันพร้อมๆกันอู้หยดน้ำหยดน้ำใบไม้ สวยจังเลยค่ะ สวยสดใส มีความสุขค่ะกับธรรมชาติ สวยจังเลย